สวัสดีครับ ผมไอครับ คือทำงานด้าน Marketing ของ Ripples Asia Venture หรือคือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับด้านเกม Publisher แล้วก็ Development ด้วยครับผม สำหรับการเห็นโฆษณาทดสอบรถเจ้า Tesla Model สาม อันนี้นะครับ ผมก็เห็นจากทาง Facebook Page Emperor Auto Cars ครับ ซึ่งมันดีตรงที่เอ่อ เวลาเขาให้เราทดสอบรถเนี่ยกับผู้บริหารโดยตรง ผู้บริหารแนะนำทุกอย่างเกี่ยวกับเราโดยตรงเลย คือไม่ผ่านมือเซลล์หรืออะไรเลย และเป็นอะไรที่friendly มากครับ สำหรับการทดสอบรถนะครับ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้ารถโมเดล สาม ของ Tesla เนี้ยมันไม่ได้เหมือนรถทั่วไปที่เป็นเครื่องยนต์สันดาป อันนี้มันจะเป็นเครื่องยนต์ทำงานผ่านมอเตอร์ ซึ่งถ้าเป็นโมเดลสามอันเนี้ยที่ผมได้ทดสอบจะเป็นมอเตอร์อยู่ด้านหลัง คือเป็นการขับเคลื่อนล้อหลังผ่านมอเตอร์นะครับ จะไม่มีเครื่องยนต์เลยทุกอย่างเรียบ คือกระโปรงหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นที่เก็บของกระโปรงหลังที่เก็บของ และตรงส่วนช่วงกลางรถเนี่ยไม่มีตรงที่เอาไว้สำหรับพื้นที่สูงของด้านเกียร์เลย คือมันจะเป็นเรียบเนียนหมด ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง การขับ คนขับอะไรเงี้ย ทุกอย่างคือทำออกมาดีไซน์ได้ดีมากๆ ส่วนสมรรถภาส่วนสมรรถนะของตัวรถเอง เจ้า Tesla Model สาม อันนี้นะครับ จากที่ผมได้ลองเนี่ย เวลาเราขับ เร่งจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ย หรือว่าศูนย์ถึงร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยยี่สิบ เนี่ย คือไม่กี่วินาทีเราสามารถทำความเร็วได้ขนาดเนี้ย และช่วงเวลาที่เราเลี้ยวรถหรือว่า hand การ handling ของตัวรถเนี่ย เข้าโค้งอะไรต่างๆเกาะถนนมาก มันเป็นการทำงานจากเบรกดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ เวลาเราเหยียบเบรกหรือว่าการเบรกออโต้ของตัวรถเองเนี่ยมีความฉลาดระดับหนึ่ง และการใช้งาน autopilot ของเจ้า Tesla Model สาม ตัวนี้นะครับ มันก็ทำงานได้ดีมาก คือถนนประเทศเรามันไม่ได้เป็นถนนที่ เส้นตรงแล้วก็เรียบเนียนตลอดใช่ไหม คือมันมีทั้งทางขรุขระ มีทั้งทางโค้ง ทั้งทางแบบวงเวียนอะไรอย่างเงี้ย แต่เจ้า Autopilot ของทาง Tesla ตัวเนี้ยก็สามารถทำออกมาได้ดีมากๆ และช่วงเวลาที่เราใช้เจ้า Autopilot อันเนี้ยเราสามารถปรับความเร็วได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ คือไม่ได้แค่ขับแค่ หกสิบ หรือว่า แปดสิบ แต่ Autopilot ไปได้ถึงหลักร้อยกิโลเมตรเลย มันทำให้เวลาเราไประยะทางไกลหรือว่าทางใกล้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ได้ หรือว่าจะเป็นการเจอรถติดหนักๆ อย่างเช่นวันนี้ที่ผมได้ทดลอง Tesla Model สาม ใช่ไหมครับ ผมก็เจอช่วงรถติดหนักนะ การเบรกระยะเบรกของตัวรถกับรถหน้าเราเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดี คือไม่ห่างจนเกินไปแล้วก็ไม่ชิดจนเกินไป มีระยะ space อันนึงเผื่อแบบเวลามีมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยมา ก็สามารถ protect เราได้ดีเลยครับ สำหรับ Tesla Model สาม อันนี้นะครับ เอ่อ ต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นรถคันแรกที่ผมได้ขับเป็นรถไฟฟ้า เมื่อเทียบกับรถยนต์สันดาปอันเนี้ยเรื่องสมรรถนะ ถ้าเกิดคะแนนเต็ม สิบ นะ ผมให้อยู่ที่ประมาณ แปด เลย คือมันแรงแรงมากๆ คือไม่เคยเจอรถบ้านอะไรที่ขับรถได้แรงขนาดนี้ โดยส่วนตัวก็ขับรถ สอง ประตูก็รู้สึกว่ามันแรงกว่ารถ สอง ประตูของตัวเองด้วย <laughs> ก็แอบอยากได้เหมือนกันครับ สำหรับใครที่อยากลอง สำหรับใครที่อยากลอง Tesla Model สาม อันนี้นะครับ สามารถมาลองได้ที่ Emperor Auto Car ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ผ่าน Emperor Auto Cars ใน Facebook Page และการลองครั้งนี้เราไม่ต้องเสียอะไรเลย ลองฟรีนะครับ มาลองกันได้เลยครับ